สวัสดีจ้าพี่น้อง ตามนี้นะคะ เฮาสิมาเฮ็ดเชื้อเห็ดเด้อจ้า อันมื้อนี้เนาะแต่งของมาครบเด้ พอดีถามว่าเพิ่นสิพาเฮ็ดหยังเนาะมื้อนี้ มื้อนี้สิพาเล่นของเฮียนน้อย สิพาเฮ็ดหยังวะติ อันมื้อวานนี้สิพาเล่นของเฮียนน้อย อันมื้อวานนี้ไปย่างป่าไปหาเห็ด ได้เห็ดมา อันจั่งซี้เพิ่นเอิ้นว่านี่มันจะเป็นขาดำๆแดงๆ จั่งซี้ดอก นี่แดงๆ มีสีแดงๆอยู่นำ แล้วก็เป็นหน่วยจั่งซี้เนาะ มันก็แก่แล้วล่ะ มันแก่ละ ข้อยก็สิมาเฮ็ดจั่งซี้ล่ะจ้า เบิ่งเด้อ ข้อยสิเฮ็ดหยัง พาเล่นของเฮียนน้อยนี่ ข้างในมันขามันเป็นจั่งซี้ล่ะ เป็นสีๆนี่ สีๆนี่ มันแก่คักเนาะ มันเป็นเละๆข้างในแล้ว พาเล่นของเฮียนน้อยจ้า ตัดนะคะ ผ่าเลย ผ่า ผ่า ผ่านะคะ เข้าไป ให้มันตอนน้อยๆจักหน่อยหนึ่ง มันตอนน้อยๆจักหน่อยหนึ่ง อันใดก็ได้เด้อจ้า เห็ด แต่เป็นเห็ดกินได้เด้อ อย่าเอาเห็ดตายเบี้ยมาปน ให้เป็นเห็ดที่กินได้ บ่ให้เป็นเห็ด บ่ให้เอาเห็ดตายเบี้ยมาเด้อ อันนี้เอิ้นว่าเห็ดแม่มด เพิ่นพาเอิ้นว่าเห็ดแม่มดเนาะ ผู้เพิ่นพาเก็บมา เห็ดแม่มดนะจ๊ะ เอาใส่เครื่องปั่นจ้ะ อันนี้จะเป็นเห็ดแม่มด อึ๊บ นะคะ บัดทีนี้ก็หลายแล้วเด้ อันนี้เห็ดหยังติ อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าเห็ดผึ้งหวาน อันนี้เป็นเห็ดเผิ้งหวานเด้อจ้า อันบ้านอันนี้มันก็มีเอกฮอนโบรดเนาะ เขาว่าอาหารขนมปังกะลอกนี่สิมีหลากหลายสายพันธุ์ แต่รวมๆกันคือเขาก็เอิ้นเห็ดเผิ้งหวานหมดซุอัน แต่มันจะมีเป็นแบบตีนใหญ่ตีนน้อย สีนั่นสีนี่ อันนี้สิเป็นดอกสีเหลืองๆ สีทองๆอ่ะ ตุปูตุปูน่ะจ้ะ อันนี้ล่ะ เห็นบ่ อันนี้เห็ดเผิ้งหวานเด้อจ้ะ ถ้าสิเอาไปแกง แกงได้บ่ แกงได้ เพราะที่มันเป็นจั่งซี้บ่เป็นหยัง ถืกความร้อนมันก็สิเปลี่ยนเป็นนิ่มๆ ก็ลึดลงในปากหั่นล่ะ <laughs> ลึดๆเข้าปากเฮาแซ่บคือเก่านะจ๊ะ เฮาก็สิตัดจั่งซี้ล่ะจ้ะ ตัดจักหน่อยหนึ่งนะคะ เอาให้เป็น แต่เป็นเห็ดที่เป็นพันธุ์ที่กินได้เด้อพี่น้อง แล้วอันนี้ไว้ก่อน เครื่องปั่นเฮาเต็มเนาะ เอาที่นี่เฮาก็น้ำนะจ้า แล้วก็เอาน้ำฝนใส่เข้าไปเด้อจ้า ถ้าเฮาปั่นแต่เห็ดซื่อๆเนี่ย มันสิบ่แหลกเด้อ มันสิหมุนตุลุนตุลุนในข้างหลัง เฮาก็ใส่น้ำเข้าไปนำ ซอยให้มันปั่นง่ายขึ้น ช่วยให้เกิดการนั่นได้ง่ายๆเนาะ มันก็สิหมุนได้ง่ายขึ้น ประมาณนี้แหละ ไป บัดทีนี้เฮาใส่น้ำเข้าไปแล้ว น้ำให้เป็นน้ำฝนเด้อจ้า ถ้าเป็นน้ำประปานี่ แฮ่งน้ำประปาบ้านเฮาเนาะ กลิ่นคลอรีนแฮงขนาดเลยนะคะ ถ้าน้ำประปาที่กลิ่นคลอรีนแฮงๆน่ะ ให้พักไว้เป็นอาทิตย์พุ้นเด้อ ตักมาใส่กระคุใส่กระขังไว้ โดนเติบพุ้นละ ให้มันคายคลอรีนออก น้ำคลอรีน อันนี้น้ำฝนเด้อจ้า เฮาก็โต่งเอาน้ำฝนนี่แหละ เอากะละมังเฮาไปตั้งไว้ทางนอก ฝนตกเฮาก็เอาเข้ามานะคะ หลังจากนั้นก็ปั่นจ้า ปั่นให้แหลกเลยเด้อพี่น้อง มาเด็ดของเฮ็ดหน่อย เฮาปั่นเห็ด ปั่นเห็ดหยังนะลูก โอ้อันนั้นก็ได้ดังมกลงไปก่อนน้ำเขาเดี๋ยวไปละ ปั่นให้ละเอียดนะคะ ปั่นให้ละเอียด แต่มีเครื่องปั่นนี่ปั่นเด้อถ้าบ่มีเครื่องปั่นนี่ก็ ให้ สับมุนๆโอ้แต่สับนี่เป็นตาหน้าแหลกเนาะ ลงไปละลงไปละ ลงไปละ สีออกมาดำแบบเปื้อ รู้สึกว่าจะแหลกแล้วนะคะ แหลกดีละจ้ามันก็สิเป็นจังซี่เนาะมาเบิ่งข้างในมันบัดทีนี้ มันก็สิสีขึ้นนั่นเพิ่นละดำปื้อๆเบิ่งแหน่ดำปื้อๆเฮาเอาไปเฮ็ดหยังติว่า อันเนี้ยเฮาสิเอาไปเฮ็ดเสื้อเห็ดจ้าเฮาปั่นไว้จังซี่แล้วเนาะเฮาไปผสมน้ำแล้วก็เอาไปหมักไว้ในโอ่งหรือหมักไว้ในถังที่มีฝาปิดแต่ฝาปิดนี่บ่แม่นปิดสุญญากาศปิดสนิทค่ะนี่คือปิดไว้ธรรมดาก็ปิดบ่ให้แมลงอีหยังมาลงนี่ล่ะคือฝาโอ่งมันมีฝาไปซั่นนะปิดแบบนั้นนะคะหมักไว้2อาทิตย์ แล้วก็เอาไปเท รดราดลงบริเวณที่เราต้องการจะปลูกเห็ดเด้อเป็นเงาหมากไม้เงาต้นไม้ใหญ่ กอง เขาเรียกว่ากองขี้เลื่อยใบไม้ที่มันหมักสะสมกันมาจังซี่นะแล้วมันบ่มีเชื้อเห็ดจังซี่นะเฮาก็ไปเทใส่หากไม้ไว้เอาไปเทใส่กองใบไม้หยังไว้นะคะฮอดฤดูมาทาประมาณ6เดือน3เดือนนะเดือน6เดือนมันก็สิเกิดเห็ดให้เฮาเก็บถ้าเบิ่งว่าปีหน้าเนี่ยเฮาสิได้ไปเก็บเห็ดอยู่ป่าอีกบ่ถ้ามันเกิดนี่เฮาสิได้เก็บเห็ดอยู่หลังบ้านเฮาเก็บเห็ดอยู่หน้าบ้านเฮานะคะเฮาลองเฮ็ดเบิ่งเนาะปีหน้าเฮาสิบ่ต้องไปเก็บเห็ดนี่ล่ะค่ะเฮาสิเฮ็ดเชื้อเห็ดนะคะ เฮ็ดแบบนี้ก็เอิ้นว่าเฮ็ดเชื้อเห็ดเด้อเฮาคือไปได้เห็ดมาคือมันแก่มันบ่ เฮาก็เอาไว้แต่เอาแนวมัน ก็เอิ้นว่าเห็ดขนมปังกะรอกเนี่ยเฮาสิเอาแนวมันไว้เฮาบ่กินเฮาเอามาปั่นเด้อจ้าอันนี้เสียเฮาไปเก็บมาเนาะเนี่ยจังซี่ก็คือกันเนี่ยเอามาเฮ็ดได้คือกันหมดนี่เห็นบ่นี่ถ้ามันเก่าๆแก่ๆนี่ได้หมดแต่ว่าอย่าให้มันเปื่อยจนสปอร์มันหลุดหมดแล้วอันนี้มันก็ยังมีสปอร์อยู่เนาะนี่จังซี่นะจ้านี่ มันก็มีสปอร์อยู่สินะก็คือให้ปั่นทั้งดอกเลยแต่ก็ตัดขีดออกแน่เกรงใจเครื่องปั่นเฮาเนาะ จ้านี่แหละวิธีทำเชื้อเห็ดนะคะทำแบบง่ายๆเด้อแบบนี้ละเอาไปลดลาดลงเหงากกไม้ มองที่ใบไม้มันทับถมกันมีขี้เลื่อยมีใบไม้มีอาหาร เป็นเงาไม้ที่มีหากไม้ใหญ่ มีหากไม้ฝอยนั่นล่ะไปเทลดลาดไว้มันก็สิเกิดนะจ๊ะนี่จะเฮ็ดแล้วก็เอาไปเทใส่น้ำเนาะหมักไว้นะถ้าบ่หมักไว้2อาทิตย์ก็เอาไปเทได้เลยแต่ข่อยสิหมักไว้ก่อนเพราะว่าที่ข่อยที่จะเทเห็ดให้เกิดเห็ดเนี่ยมันยังบ่พอข่อยสิเฮ็ดอันนี้แล้วข่อยปั้นอันนี้แล้วข่อยสิไปเทใส่อ่างไว้ ใส่ถังใหญ่ไว้หมักไว้ แล้วข้อยสิไปแต่งหม่องปลูก ข้อยสิไปแต่งหม่องปลูก แล้วข้อยก็สิเอาไปเทใส่ ปีหน้าเดือนมีนา อย่างไวเนาะ มันจะเกิดอีกเทื่อนึง เห็ดจะเกิดประมาณเดือนมีนา ข้อยก็สิได้เก็บเห็ด ถ้าเดือนมีนาบ่เกิดแม่นบ่ มันก็สิไปเกิดอีกเดือนปลายปีหน้า ตุลาพฤศจิกาพุ้นล่ะ ก็จะได้เก็บเห็ดกินอยู่บ้านเจ้าของเนาะ บ่ต้องไปย่างป่าเนาะจ้ะ นี่จ้ะวิธีทำเชื้อเห็ดแบบง่ายๆ นะคะ โอเคค่ะ ตามนี้นะคะ นะคะ ย่างมานำกัน เด้ เฮาไปเทเด้ อ่างถังหมักเฮานะคะ มีฝาปิดนี่เด้นะคะ ก็เทไปนี่สะสมได้หลายเติบแล้ว ถ้าเฮาเอาไว้จั่งซี้เด้อ โดนๆ 2 อาทิตย์ มันจะขึ้นสปอร์ให้เห็นเลยเด้ มันสิมีสปอร์ขึ้น เขาว่ามันเดินสปอร์เด้ อันนี้เฮาก็อาจจะบ่รอฮอดขนาดนั้น แต่ไปแต่งหม่องก่อน ไปแต่งหม่องปลูกมันแล้วก่อนเด้อจ้า เดี๋ยวสิเบิ่ง ค่อยไปเบิ่งหม่องแต่งหม่อง หม่องปลูก อันนี้ที่เป็นดินๆ เป็นสีดำๆ นี่บ่แม่นดินนะจ้ะ ขี้งัว ขี้งัวเม็ด เฮาบ่มีขี้งัวคอกเนาะ เฮาก็ขี้งัวอัดเม็ดมาโรย เฮาก็ใส่ขี้เลื่อยลงไปหลายเติบ เป็นจักหน่อยเนี่ย เฮาก็สิเอาเชื้อเห็ดนำมาเท รดละหาดรดลงไป มันก็สิมีฮากต้นอันนี้เนาะ อาจจะบ่แม่นฮากไม้ใหญ่ แต่ว่าก็เป็นฮากไม้ที่อยู่นำขี้ดินนั่นล่ะ จะเป็นตัวนี้ เป็นฮากไม้นะจ๊ะ เฮาสิเอาคือเอาราดมาราดรด แล้วเฮาก็สิเอาใบไม้ ไปกวาดใบไม้ที่มันหล่นนี่แหละ ฤดูนี้ใบไม้มันจะร่วงเนาะ เฮาก็สิใบไม้มากบไว้ มันก็สิชื้นอยู่ หมักอยู่ในนี่แหละ ก็สิออกจ้ะ จั่งเหง้านี่เนาะ เหง้านี่คือกัน เฮาก็สิเฮ็ดคือกัน อันนี้เฮาสิเฮ็ดแบบเอาเชื้อเห็ดมาลงขี้ดินเลย เอาเชื้อเห็ดมาลงขี้ดินเลย มันก็สิลงไปหาฮากไม้ได้ง่าย อันนี้แม่นต้นบักพำเด้อจ้ะ มันก็สิลงไปหานะ เฮาก็สิเอาขี้เลื่อยมากบ เอาใบไม้มากบคือกัน อันนั้นคือเอาแบบ เอาเชื้อเห็ด เอาไว้เทิงขี้เลื่อย อันนี้เฮาจะเอาเชื้อเห็ดลงดินเลย แล้วก็เอาขี้เลื่อยกบ เอาใบไม้กบนะจ๊ะ นะคะ แปลงนี้ ส่วนแปลงนี้เด้อจ้า แปลงนี้เฮาก็จะ อันนี้เฮาจะเฮ็ด อันนี้คือสิกัน เฮาสิเฮ็ดแนวอ้อมขึ้นมา แล้วก็เอาเชื้อเห็ดมาราดรดลงตรงใบไม้ แล้วก็ทับด้วยขี้เลื่อยเด้อจ้า อันนี้เฮาสิทับด้วยขี้เลื่อย อันนี้มันมีใบไม้อยู่ก่อน เฮาก็เอาลงใบไม้ แล้วก็เอาขี้เลื่อยมาทับนะจ๊ะ ลงเชื้อเห็ด แล้วก็ลงขี้เลื่อยทับเด้อจ้า นี่แปลงนี้เนาะ เฮามาเบิ่งกันว่ามันสิเป็นจั่งใด